วันนี้นำเสนอเมนูอ่อมน้องวัวพี่น้องนี่ เอาเครื่องมาผัดพี่น้อง อืม เอามาลวน เอามาคั่วให้มันหอมๆก่อน ข่าตะไคร้ใบบักกูด บักพริก หอมแดง จ้า นี่สำคัญ เห็นบ่พี่น้อง อื้อหือ เบิ่งน้องงัว พู้นน่ะ บักไข่สา ป๊าดพี่น้อง อื้อ เป็นใดเป็นตาแซ่บบ่ อ่า ใส่ลงไป นี่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งบักไข่สา อื้อ จวด เดือดแล้วพี่น้อง อุ้ย บักไข่สา อืม บาดนี้เราสิใส่ผักอีเลิศเด้อพี่น้อง นี่ อื้อ ใส่ลงไปเลย ใส่เบิดเบิดเลยพี่น้อง ใส่หลายๆ ผักอีเลิศหอมหอมพี่น้อง หม้อหนึ่งพู้นเด้น้องงัว ใส่ผักอีเลิศเลย ผักอีเลิศสวนหนึ่งไปเลยจ้า นี่ อื้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เพีย อู้ ผักเริ่มสุกแล้วจ้า เบ้ยพี่น้องเอ้ย อื้อ บักไข่สาล้วนๆ อื้อ พี่น้องเอ้ย อื้อ เสร็จแล้วพี่น้อง อ่อมน้องงัวข่อย อื้อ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  เป็นไงคะ มาจ้า